หลังร่วมรักควรทำอะไร สวัสดีครับเทนวิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับการสร้างความโรแมนติก การสานความรักสายใยรักสายใยพิศวาสให้งอกงามขึ้นในชีวิตรักและคู่รักของคุณมาฝากกันนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆ ที่เวลาแบบว่าหลังกิจกรรม การมีเพศสัมพันธ์ การมีเซ็ก การร่วมรักนะฮะ after sex เนี่ยสาวๆควรจะทำอะไรดี เทคนิคข้อที่หนึ่งเลยนะครับ อันนี้สำคัญมากกระซิบบอกรัก พอคุณถึงจุดสุดยอด หรือพอเขาถึงจุดสุดยอดกำลังแบบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วแบบฮ่าแล้วก็กอดกันอยู่เนี่ยให้สาวๆลองกระซิบบอกว่ารักเขาอ่ารักเขามากรักพี่มาก หรือเอ่ยชื่อเขาขึ้นมาแล้วก็บอกว่ารักมากนะ ด้วยเสียงที่แบบหอบๆเหนื่อยๆเสียงกระเสานิดๆเป็นเสียงกระซิบที่ข้างหูนะครับมันจะเป็นการบอกรักที่เซ็กซี่และมันจะเป็นการบอกรักที่ผู้ชายอยากได้ยิน ตรงจุดเนี้ยจุดที่เวลามีเซ็กเสร็จแล้วแบบกำลังฟินสบายตัวสบายใจเนี่ยกระซิบบอกไปว่ารัก เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ชายด้วยทำให้ผู้ชายรู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วย และตัวคุณก็จะรู้สึกฉ่ำชื่นถึงความสุขที่มันมันมอบให้กัน บางทีถ้าคุณบอกรักไปเขาอาจจะบอกรักกลับมาก็ได้ บอกสวนกันไปบอกสวนกันมาหลังจากที่มีเซ็กเนี่ยมันเป็นคำรักที่มันเซ็กซี่และซาบซ่าน ข้อที่หนึ่งผ่านไปข้อที่สองผมอยากให้คุณกับเขาเนี่ยนอนกอดกัน ดึงเชงไว้สักพักหนึ่งยื้อเวลาที่มันมันได้แนบแน่นเนี่ยอย่าเพิ่งแบบว่าไอ้อย่างถ้าเป็นเป็นผมนี่นะถ้าสมมติผมมีเซ็กเสร็จแล้วเสร็จแล้วผมเสร็จเขาเสร็จปุ๊บผมจะไม่ไม่ค่อยอยากจะผละเร็วจะนอนกอดกันอยู่ก่อน บางทีคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหมสมมติคุณเสร็จด้วยท่าอยู่บนแล้วเนี่ยเขาก็เสร็จเหมือนกันเนี่ยคุณอาจจะล้มตัวลงไปแล้วนอนหนุนหน้าอกเขาไว้นิดนึงกอดเขาไว้แล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องที่มันมันน่ารักอะเรื่องที่มันโรแมนติก อาจจะพูดชมเขาเรื่องอะไรขึ้นมาก็ได้ หรือชมในเรื่องเซ็กที่เพิ่งมีไปเมื่อกี้ก็ได้ ผู้ชายชอบฟังคำชมของผู้หญิงนะครับหลังมีเซ็กผู้ชายจะชอบมากเลยว่าผู้หญิงมาชมว่าอุ้ยเมื่อกี้พี่ทำอย่างนั้นรู้สึกดีนะเมื่อกี้คุณทำอย่างนั้นฉันชอบมากเลยนะคราวหน้าทำอีกนะอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้ามันสบายตัวสบายใจทั้งคู่นอนกอดกันเฉยๆเอามือลูบไล้หน้าอกเขาเอามือลูบไล้หน้าท้องเขาก็พอนะฮะมันก็เป็นการถ่ายทอดภาษากายที่บ่งบอกว่าเฮ้ยเรารักเขาเขายอดเยี่ยมเขาเป็นแชมเปี้ยนสำหรับเรานะฮะมันก็ทำให้ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยรู้สึกดีต่อกันมากขึ้นผูกพันกันมากขึ้นอย่าเพิ่งผละจากกันอย่างรวดเร็วนะฮะใครคู่ไหนที่แบบพอมีเซ็กเสร็จร่วมรักกันเสร็จแล้วผละจากกันเลยไปอาบน้ำแยกย้ายไปทำกิจกรรมเนี่ยมันมันเหมือนมีเซ็กไปตามหน้าที่อ่ะมันเหมือนมีเซ็กเพื่อสำเร็จความใคร่อ่ะนะฮะแต่ถ้าคุณอยากให้เป็นเซ็กที่กลายเป็นการร่วมรักที่ดีเนี่ยนะฮะมีอะไรกันเสร็จแล้วควรจะกอดกันควรจะถ่ายทอดอ้อยอิงบอกรักพูดคุยถึงเรื่องราวที่มีความสุขต่อกันแล้วมันจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยผูกพันกันแล้วทุกๆครั้งที่มีเซ็กเนี่ยให้ทำแบบนี้คุณสองคนจะอยากมีเซ็กกันบ่อยๆอยากที่จะผูกพันกันบ่อยๆข้อที่สามอันนี้ผมชอบมากอยากให้คุณสองคนเนี่ยหลังจากนอนอ้อยอิงกอดกันแล้วเนี่ยชวนกันไปอาบน้ำหรือเขาอาบน้ำแล้วคุณขอเข้าไปอาบด้วยหรือคุณไปอาบน้ำแล้วชวนเขาไปอาบด้วยการได้อาบน้ำด้วยกันนะหลังมีเซ็กหรือหลังร่วมรักเนี่ยนะมันทำให้คุณกับเขาเนี่ยรู้จักกันมากขึ้นสนิทสนมกันมากขึ้นหรือถ้าใครเป็นคู่ผัวเมียที่อยู่กันมานานๆแล้วเนี่ยมันจะเหมือนการที่ ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายเนี่ยปรนนิบัติให้กันดูแลกันในห้องน้ำอ่าอย่างเช่นเขาคุณไปฟอกสบู่ให้เขาเขาฟอกสบู่ให้คุณอ่ะคุณถูหลังไม่ถึงเขาถูหลังให้คุณเขาถูหลังไม่ถึงคุณไปถูหลังให้คุณเนี่ยบางทีนะอาบน้ำนะอาบกันไปอาบกันมายังไม่เหนื่อยมากพอจากยกที่หนึ่งอาจจะมีก๊อกสองยกที่สองต่อในห้องน้ำก็ได้นะครับการอาบน้ำเนี่ยมันเป็นการปลุกอารมณ์ทางเพศปลุกกำหนัดได้เป็นอย่างดีเลยที่สำคัญเนี่ยสมมุติถ้าหมดอารมณ์แล้วเหนื่อยแล้วทั้งคู่เนี่ยการอาบน้ำมันจะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยรู้สึกสุขใจรู้สึกใจฟูที่ได้รับการดูแลได้รับการปฏิบัติอย่างดีจากคู่รักนะครับลองดูอาบน้ำฟอกสบู่ผัดกันไปผัดกันมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความสุขบางคนบอกอุ้ยหนูทำไม่เป็นหรอกค่ะมันมันเป็นเทคนิคที่แบบหนูไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลยฟอกสบู่ให้ผู้ชายหนูเขินอายมากหนูไม่รู้จะจับยังไงจะถูตรงไหนไม่รู้มาเรียนกับผมได้ผมมีสอนเทคนิคการอาบน้ำให้ผู้ชายทั้งแบบอาบฝักบัวแบบอาบในอ่างรวมไปถึงการฟอกสบู่น้องเคเนี่ยต้องจับยังไงฟอกสบู่ยังไงเนี่ยมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Advance นะครับคอร์สนี้จะสอนอย่างละเอียดเลยถึงวิธีการอาบน้ำให้ผู้ชายวิธีการที่แบบคุณจะฟอกสบู่ให้ผู้ชายต่างๆนานาเนี่ยนะฮะมีสอนแบบบรรยายแบบเห็นภาพและยกตัวอย่างให้ฟังด้วยนะครับสุดท้ายแล้วหลังจากอาบน้ำเสร็จบางคนใช้วิธีนี้ที่ผมเจอมานะในชีวิตบางคนใช้วิธีนวดนวดผ่อนคลายให้เมื่อยไหมเหนื่อยไหมนวดบ่าบ่าไหล่ให้เขาเอามานอนตักหนูสิเดี๋ยวหนูบีบขมับให้พี่เหนื่อยงานมาวันนี้เวียนหัวใช่ไหมแถมยังต้องมาทำการบ้านกับหนูอีกคงเหนื่อยน่าดูเลยมาหนูบีบนวดไหล่ให้นวดบ่าให้นวดขมับให้แล้วถ้าสมมติคุณนวดแล้วผู้ชายหลับบนตักคุณได้นะผมบอกเลยว่าคุณจะได้คะแนนเต็มร้อยเลยนะฮะการที่แบบคุณสามารถนวดหรือปฏิบัติเขาได้หลังจากที่คุณผ่านกิจกรรมการ work กันมาเนี่ยนะฮะผู้ชายย่อมเหนื่อยอยู่แล้วอะมีเซ็กกันออกแรงอะไรไปเหนื่อยอะมาถึงแฟนนวดให้เมียนวดให้โอ้มันฟินมันฟินสุดๆฟินยิ่งกว่าไปข้างนอกบ้านไปซุกซนอะไรก็ตามนะฮะมันไม่มีการเทียบได้เด็ดขาดดังนั้นคุณต้องรู้เทคนิคสิ่งเหล่านี้การอาบน้ำการนวดปฏิบัติการนวดผ่อนคลายนะฮะเช่นเดียวกันผมมีสอนอยู่ในคอร์ส Bed Advanced เหมือนกันนะครับคอร์สนี้ผมบอกเลยเป็นคอร์สที่ครบวงจรเรียนคอร์สเดียวนี่ได้คุ้มเลยทั้งเทคนิคการมีเซ็กเทคนิคการปฏิบัติเทคนิคการที่จะทำให้ผู้ชายรักคุณหลงคุณอยู่ติดบ้านนะครับสนใจให้ทักมาที่ Line at trainer vic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือใครอยากจะปรึกษาปัญหาทางเพศปรึกษาปัญหาความรักนะฮะทักมาพูดคุยกับผมได้เช่นเดียวกันที่ Line at trainer vic อันนี้นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ